ฮ่ามาวันนี้จะรีวิวนะ รถคันนี้นะครับ ในเมื่อเรามีกุญแจอยู่ในมือนะฮะ จะไม่ให้พี่หมีสตาร์ทได้ยังไง เราต้องสตาร์ท ใส่กุญแจเข้าไปเลยนะ บิดปุ๊บ มันก็จะตืดตืดตืดนะ อ่า พอเสร็จปุ๊บ เราเหยียบเบรกเลย กด เจ็ดเก้ติดแล้วทุกคน เครื่องติดแล้ว มา เรามารีวิวเลย พวงมาลัยนะครับ เจ เอส Racing นะครับ แล้วก็ เดฟฟี่ สามตัวนะครับ แล้วก็เป็นเคฟล่านะครับ ตรงนี้ นี่ กระจกก็เป็นของของซูมนะฮะ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะ น่าจะ น่าจะพอได้ยินอยู่ น่าจะพอได้ยินกันอยู่นะฮะ ดังสุดๆไปเลยนะ แล้วก็ อืม สวยสุดๆไปเลยแหละ <laughs> งั้นวันนี้จบรีวิวสั้นๆแค่นี้แหละ บ๊ายบาย อ่า ล้อเล่น คือจริงๆแล้วอะครับ ช่วงเนี้ยที่ผมหายไปอะคือว่าต้องบอกว่าคันนี้นะฮะ ขับสนุกมาก ขับแบบใช้ชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ นี่ผมลองขับไปทำงานมาสองวันแล้ว ศุกร์กับเสาร์อะเนาะ ก็ขับได้ครับ ถามว่ากินน้ำมันไหม ก็ไม่ได้กินนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมขับอยู่แปดสิบอะนะฮะ อย่างมากก็ไม่เกินร้อยยี่อะไรอย่างเงี้ย คือขับเท่ๆไปงั้นแหละ เออ ไม่ได้แรงหรอก แต่ว่ามันเครื่องตัวเนี้ยนะฮะ มันเป็นเกียร์กระปุกอะเนาะ เนี่ย มันจะมีหกสปีดนะครับ ดู ดูจากตรงนี้ได้เลยนะ นี่มันจะเป็นหกสปีดอย่างนี้นะฮะ อ่า เครื่องเดิมๆจาก เอ่อ โรงงานเนี่ยประมาณ สองร้อย สองร้อยหนึ่งแรงม้าเนาะ ลงพื้นแล้วก็อาจจะลง ลงมาอีกนิดหน่อย โดยส่วนตัวแล้ว มันสนุกจริงๆอะนะฮะขับเพลินดีแล้วก็น้ำมันก็ไม่ได้กินมากอะนะฮะก็โดยรวมแล้วถือว่าขับสนุกมากนะฮะแน่นอนนะครับทุกคนก็อยากจะรู้แล้วว่าเฮ้ย พี่หมีมีเงินเหรอไม่ใช่ฮะยืมเขามา <laughs> ยืมเขามาเท่ๆอะนะฮะ ไว้สักวันหนึ่งเราจะเก็บเงินซื้อเป็นของช่องเราเองอะเนาะอ้อพวงมาลัย พวงมาลัยอันนี้นะครับไม่ไม่ใช่ว่าแบบเอาพวงมาลัยเดิมไปให้เขาเขาเขา ทำไอ้นี่ให้นะฮะ อันนี้คือมันมาอย่างนี้ทั้งพวงมาลัยเลยนะ เนี่ยจะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นเคฟล่าเป็นอะไรแล้วก็เป็น อันอย่างนี้มาแบบมาทั้งพวงอย่างนี้เลยนะฮะ ก็คล้ายๆของเดิมนะของเดิมมันก็จะประมาณนี้ครับแต่ตรงเนี้ยจะเป็นแบบพลาสติกสีดำๆแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดาเรียบๆไปนะไม่มีปากลายอะไรอย่างนี้นะฮะ เอ่อ แล้วก็ Defi นะฮะ Defi เนี่ย อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อันนี้นะครับเป็น oil press oil press ก็คือแรงดันน้ำมันนะฮะ oil temp ก็คืออุณหภูมิน้ำมัน water temp ก็คืออุณหภูมิน้ำในหม้อน้ำนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ อ๋อแล้วก็ไมค์ไมค์เห็นไหมมันจะเขียนว่า Type R นะครับ คือ ความเร็วเนี่ยจะอยู่ตรงนู้นส่วนรอบจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกโซนนาฬิกาแอร์เออก็จะอยู่แถวๆนั้นนะนะ ลองเปิดดูไฟ Defi หน่อยแล้วกันนะ อ่าก็เป็นสีแดงๆอย่างนี้นะครับ Defi ก็ไม่ใช่หน้ามืดอะไรทั่วแบบสมัยนั้นที่เขาภายในก็ยังมีนะข้างหลังอ่ะอยากให้ดูข้างหลังคือข้างหลังมันกว้างมากเลยนะดูดิ คือข้างหลังนะฮะ ดูดิข้างหลังมันกว้างมากที่แบบผมว่านั่งสบายนะ ดูดิคือมันไม่ใช่ว่าแคบนะครับ คือดูข้างนอกอ่ะมันเหมือนกับข้างหลังอ่ะแคบมากเลยนะแต่ว่า พอมาดูข้างในแล้วคือแบบเฮ้ยผมว่ามันน่าจะนั่งสบายนะดูดิ มันแบบที่วางเท้าอ่ะดูดูดูความใหญ่ของที่วางเท้าสิ คือผมว่ามันนั่งสบายแน่ๆแหละ อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้มันก็เป็นเบาะ Recaro นะฮะมันไม่ใช่เบาะเดิมเบาะเดิมจะเป็น Recaro เอ่อดำแดง TypeR นะครับ สีคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละแต่ทรงจะทรงจะเป็นทรงทรงเก่าๆไม่ใช่ไม่ใช่ทรงแบบนี้นะฮะมันคนละรุ่นกันนั่นแหละเจ้าของเขาก็เปลี่ยนมาอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะฮะอันนี้เขาก็ เนี่ยมันมาอย่างเงี้ยขอยืมหน่อยได้ไหมเขาก็เออไม่ค่อยได้ใช้เอาไปยืมเอาเอาไปขับรถเอาไปช่วยใช้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเอามาลองดูนะแล้วเขาก็บอกว่าเออคันเนี้ย มันสามารถใช้ street use ได้นะอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเอาไปลองใช้มาอยู่สองวันก็คือคือด้วยความที่คลัตช์อะครับมันแข็ง คลัตช์มันแข็งแล้ว เวลาเราเจอรถติดเนี่ย มันจะเหนื่อยเหนื่อยกว่ารถที่แบบเป็นคลัตช์ปกติอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะแข็งแบบแข็งไปเลยนะฮะ ก็โดยรวมแล้วก็คือใช้สนุกครับ ขับใช้งานทั่วไปได้ไม่เตี้ยเกิน แต่ก็แอบแอบกลัว เพราะว่ามันมีทั้ง part หน้า part ข้างแถมมีลิ้นอีก ลิ้นทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับ มันก็เลยรู้สึกกลัวบ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับผมแบบว่า ไปขับรถที่มันไม่คือปกติผมขับรถที่ไม่มี part ไง บี โอ ผมมันไม่มี part อ่ะ คือมัน มันยังไงก็ไม่โดนอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามันไม่ใหญ่เกินอะนะ แต่พอมาขับรถแบบนี้ก็แอบกังวลตอนแรกนะครับ ว่ามันเออแบบจะ จะติดไหมจะอะไรไหม ก็คือถ้าเกิดว่าเราค่อยๆขึ้นน่ะ มันก็ไม่ติดนะนะ แน่นอนว่ารถพวกนี้ไม่มีใครแบบลูดเนินแน่นอนนะครับ ลูดหนังเต่าไม่มีแน่ พวกเราก็จะค่อยๆหยอดหยอดหยอดกันไป ซึ่งโดยรวมแล้วก็ ถือว่าสนุกอยู่แต่ก็ยังไม่เคยขับทางไกลอะนะ เพราะว่าที่ขับไปทำงานอะ มันก็ไม่เกินสิบโลหรอกไปกลับอะ อืม มันก็ไม่ได้ไกลมากนะฮะ อาจจะแบบลำบากหรืออาจจะลำบากตอนที่เราเข้ากรุงเทพอะไรเงี้ยที่รถมันติดแบบติดนานๆนะติดแบบติดกินข้าวได้อะ เออพวกนั้นอ่ะ น่าจะ น่าจะน่าจะเอาเรื่องอยู่เราอาจจะไม่ไหวหรือเปล่า ต้องดูกำลังขาคลัตช์ดีๆ คือกำลังขาเราต้องห้ามเป็นตะคริวเลยอ่ะ เออ ก็นั่นแหละ วันนี้ก็คงมารีวิวประมาณนี้แล้วกันนะนะ ไม่ต้องถามนะว่าเครื่องทำอะไรไปบ้าง เท่าที่ผมรู้นะ ก็เมื่อกี้ก็น่าจะมีหัวฉีด มีรางหัวฉีด มีท่อ มีคลัตช์มีเบรก มีโช้ค เนี่ยเท่าที่ผมรู้ก็คือมีแค่นี้นะฮะ ส่วนอย่างอื่นก็คือไม่รู้เลย เอาเป็นว่า ผมขับ แปดสิบ แล้วกัน <laughs> ต่อให้โมมา แปดร้อย ม้า ผมก็จะขับ แปดสิบอะนะ อ่ะ งั้นวันนี้เราจบรีวิวไปเลยแล้วกันเนาะ น่าจะประมาณนี้แหละ งั้นไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า รีวิวครั้งหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ใครชอบก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ อ้อ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคิดว่าเราอาจจะแบบมีเพิ่มรายการขึ้นมาแบบบางทีเอารถไปโชว์อะไรเงี้ยก็อาจจะมีถ่ายกลับมาให้ดูนะครับ ก็ไว้เจอกัน ไม่รู้ว่าจะมีไหม แต่ก็อาจจะมี <laughs> แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ วันนี้บ๊ายบายจ้า